วันนี้คณะนางงามผู้เข้ารอบการประกวด Miss Netherlands Contest สองพันสิบเอ็ด สิบสอง คนสุดท้าย พร้อมด้วยคณะสื่อมวลชน ได้เดินทางมายังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ เพื่อแสดงความขอบคุณที่ทททได้ให้การสนับสนุนการเดินทางมาเก็บตัว และทำกิจกรรมด้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ยังจังหวัดต่างๆของเมืองไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคมนี้ โดยงานนี้ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะดังกล่าวค่ะ
น้องๆเหล่านี้ก็ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวในลักษณะของเชิงอนุรักษ์ไปตามพื้นที่เพื่อจะศึกษาชีวิถีชีวิตของคนไทย มีการไปปลูกต้นไม้นะครับอะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นการที่ให้เขาได้เห็นว่าประเทศไทยเรานั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญแล้วก็เชิดชูในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนพวกนี้ก็จะเป็นตัวแทนที่ดี สร้างการรับรู้สร้างกระแสเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยนี่นะฮะให้กับคนในประเทศฮอลแลนด์ได้อีกเป็นสิบล้านคนนะครับ